เรียนที่มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ แตกต่างจากเรียนที่กรุงเทพ หลักสูตร ก็เหมือนกัน คณาจารย์ ก็เหมือนกัน อุปกรณ์การเรียนการสอนก็เหมือนกันอีก แล้วอะไรล่ะที่ต่างกัน
มากินข้าวกันลูก
เพื่อการเรียนรู้ที่ครบครัน มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ มหาวิทยาลัยเอกชนชั้นนำของเมืองไทย
ฝากใจรับรู้อยู่ไม่คลายเปล่งประกายดวงไฟไม่เคยสิ้น
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกันอีกครั้งนะคะ กับรายการรอบรั้ว HU รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวและกิจกรรมต่างๆ ที่เกิดขึ้นในรั้ว และรอบรั้วมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ค่ะ และตอนนี้นะคะออนก็ได้อยู่ที่งานอำนวยวิทย์ Edutainment Fair ครั้งที่ 5 ค่ะ ซึ่งจัดขึ้นณมหาวิทยาลัยหาดใหญ่และโรงเรียนเตรียมบัณฑิตพิชชาลัย โดยงานนี้นะคะได้มีการแสดงศักยภาพและผลงานของน้องๆนักเรียน จากโรงเรียนในเครือหาดใหญ่อำนวยวิทย์ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าน้องๆมีความสามารถพิเศษอะไรกันบ้างนั้น ไปดูกันเลยค่ะ
ในวันที่ 5-6 มกราคม 2555 โรงเรียนในเครือหาดใหญ่อำนวยวิทย์ ได้จัดกิจกรรมงานอำนวยวิทย์ Edutainment Fair ครั้งที่ 5 ขึ้น ณ ศูนย์กีฬาและกิจการนักศึกษา มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ และโรงเรียนเตรียมบัณฑิตพิชชาลัย ภายในงานมีกิจกรรมมากมายให้ร่วมสนุก อาทิเช่น การประกวดเล่านิทานธรรมะ สุนทรพจน์ภาษาอังกฤษ จีน SME Junior และที่สร้างสีสันให้กับงานนี้เป็นพิเศษ คือกิจกรรมดีเจเจ๊แหม่มขอเมาส์ โดยได้เชิญนายวินัยสุขแสวง หรือดีเจเจ๊แหม่ม คลื่น Green Wave FM 106.5 เมกะเฮิรตซ์มาร่วมสร้างสีสันและเรียกเสียงฮา พร้อมทั้งได้ให้สัมภาษณ์สดทางสถานีวิทยุชุมชน U Radio FM 101.25 เมกะเฮิรตซ์ค่ะ
เก็บใจไว้ในลิ้นชักคงไม่เจอแล้วรักเธอเบื่อกับความรวนแปร มันไม่แค่และไม่หวัง
Everybody body say your body has it. Should be the bad.
รักแท้ที่เคยสอหามานานวันนี้เป็นไงเป็นกันจะรักเธอ
ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะออนก็ได้อยู่กับดีเจเจ๊แหม่มค่ะดีเจที่ทุกคนนะคะ คงจะต้องรู้จักกันแน่นอน
โอ้ สวัสดีครับสวัสดีน้องๆทุกคนนะครับสวัสดี
วันนี้ก็เดินทางมาถึงหาดใหญ่
ใช่ครับวันนี้มาถึงแต่เช้าเลยครับแล้วก็พอมาถึงปุ๊บก็มีโอกาสได้มาคุยกับน้องๆได้มานั่งเมาส์ มันเป็นตัวเจ๊แหม่มมากๆได้มาเมาส์ได้มาร้องเพลงอะไรเงี้ยคือไม่ได้คิดว่ามาทำงานเลยแต่ว่าคิดว่ามานั่งคุยกับน้องๆแล้วก็ให้มุมมองให้วิธีคิดอะไรที่สนุกสนานไปกับน้องๆซึ่งก็ โอ้โห ไม่คิดว่าจะมีแฟนเยอะขนาดนี้นะครับปลาบปลื้มใจจัง ฝากน้องๆทุกคนแล้วกันนะครับว่าถ้ามีโอกาสแล้วก็ลองดูครับอย่าปิดกั้นตัวเองอยู่กับการเรียนในวิชาการอย่างเดียว ลองไปสนุกกับกิจกรรมอื่นๆ ที่ทางมหาวิทยาลัยเขามีให้กับเราบ้างอะไรเงี้ยหรือเจอเพื่อนบ้าง หรือไปทำกิจกรรมข้างนอกบ้างเนี่ยมันจะได้ครบสูตรอะการเป็นนิเทศศาสตร์มันต้องเป็นคนที่แบบว่าสนุกซนในขณะที่เดียวกันวิชาการมันก็ต้องได้ด้วยอะไรเงี้ยเราก็ได้อะไรด้วยเพราะมันจะเป๊ะมากกับเวลาที่เราออกมาทำงานข้างนอก เราก็จะแบบเดินออกมาอย่างสง่าผ่าเผยว่าโอ้โหฉันมีประสบการณ์แล้วฉันเคยทำแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งใด ๆ ที่ฉันจะเจอก็ถือว่าเป็นสิ่งใหม่ ๆ ที่เราจะเจอเป็นประสบการณ์ใหม่ ๆ แต่ว่าถ้าพื้นฐานเราดี เขาเรียกอะไรครับ สิ่งที่เรามีอยู่เราเคยมีอยู่แล้วเนี่ยมันก็ดึงเอาออกมาใช้ได้อย่าง
ประสบการณ์
ถูกต้องแล้วก็เหมาะสมอะไรเงี้ยฮะก็ฝากน้องๆด้วยนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดี แล้วก็สนุกกับการเรียนคณะนิเทศศาสตร์แล้วก็ไว้คงมีโอกาสได้มาร่วมงานกันได้เจอกันตามที่ต่างๆนะครับ
เมื่อกี้ก็ได้เป็นพิธีกรคู่กับดีเจเจ๊แหม่มรู้สึกไงบ้างคะ
ก็ตื่นเต้นเหมือนกันตอนแรกก็ไม่ค่อยกล้าพูดกับเจ๊เขาเพราะว่า เจ๊เขาบอกว่าอะไรนะชอบแรงๆอะไรแบบนี้ก็ ไม่กล้าเลยถามบ้างหยุดบ้างโยนให้อาจารย์บ้างก็วันนี้เจ๊ก็ได้ฝากแง่คิดอะไรไว้หลายๆอย่างเลยเหมือนกันก็อยากให้น้องๆเอาไปใช้ด้วยอะไรแบบนี้
โดยกิจกรรมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนได้แสดงผลงานและศักยภาพของตนเอง และสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างหน่วยงานด้วยกันเอง รวมไปถึงความสามัคคีระหว่างโรงเรียนในเครือหาดใหญ่อำนวยวิทย์และโรงเรียนเตรียมบัณฑิตพิชาลัยอีกด้วยค่ะ และบรรยากาศในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ก็ได้รับความสนใจเป็นพิเศษจากน้องๆโรงเรียนหาดใหญ่อำนวยวิทย์พณิชยาการ โรงเรียนเตรียมบัณฑิตพิชาลัย รวมไปถึงน้องๆนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยหาดใหญ่อีกด้วยค่ะ และอีกกิจกรรมที่ต่อเนื่องกันค่ะ กับงานวัฒนธรรมดนตรีสีสันไทยครั้งที่ 16 ซึ่งจัดขึ้นณศูนย์กีฬาและกิจการนักศึกษา มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ ในวันเสาร์ที่ 7 มกราคม 2555 ที่ผ่านมา ซึ่งเป็นประเพณีที่จัดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องทุกปีนะคะ และในปีนี้ได้จัดขึ้นภายใต้คอนเซปต์ละครไทย ภายในงานพบกับการแสดงต่างๆมากมายของคณะครู นักเรียน นักศึกษา จากโรงเรียนในเครือหาดใหญ่อำนวยวิทย์ โรงเรียนเตรียมบัณฑิตพิชาลัย และมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ค่ะ โดยการแสดงชุดแรกเป็นการแสดงจากคณะครู โรงเรียนในเครือหาดใหญ่อำนวยวิทย์และโรงเรียนเตรียมบัณฑิตพิชชาลัยที่เรียกเสียงจากผู้เข้าชมได้เป็นจำนวนมากเลยค่ะ และการแสดงแต่ละชุดต่างก็มีทั้งความสวยงาม ความสนุกที่แตกต่างกันไป แต่ก็ได้รับความสนใจจากผู้เข้าชมทุกการแสดงเลยค่ะ
ถ้าชอบก็ออกมาเส สาวของลางอีนางบ้านเฮาเด้อ
ถ้าเราไม่คิดอะไร ให้เธอได้ทำทุกสิ่งที่เธอต้องการสักวัน
มาลอยกระทง ปลดปล่อยวางความทุกข์ให้คลองช่วยส่ง มาลอยกระทงที่ท่าน้ำพระโขนง
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชม เชื่อว่าวันนี้นะคะต้องได้อะไรได้ความรู้หลาย ๆ อย่างกลับไปอย่างแน่นอนค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ รายการรอบรั้ว HU ก็หมดเวลาลงแล้ว ครั้งต่อไปทางรายการเราจะลัดเลาะรอบรั้วนำเรื่องราวดี ๆ มาฝากผู้ชม แต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นต้องติดตามชมกันให้ได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เรียนที่มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ แตกต่างจากเรียนที่กรุงเทพ หลักสูตร ก็เหมือนกัน คณาจารย์ ก็เหมือนกัน อุปกรณ์การเรียนการสอนก็เหมือนกันอีก แล้วอะไรล่ะที่ต่างกัน
มากินข้าวกันลูก
เพื่อการเรียนรู้ที่ครบครัน มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ มหาวิทยาลัยเอกชนชั้นนำของเมืองไทย